บทที่ ยี่สิบเก้า หยาขับรถออกจากบ้านอย่างหัวเสีย เป็นจังหวะเดียวกับที่ไทไปซื้อเครื่องมือการเกษตร แล้วก็บังเอิญเหลือเกินที่ไทเหลือบเห็นเฮียต๊ง พ่อของมุกดาที่หนีตามหมอนวดไปหลายอาทิตย์ก่อนที่ฝั่งตรงข้าม ชายหนุ่มเลี้ยวรถกลับ หยาที่ขับรถตามมาด้านหลังต้องเบรกตัวโก่ง พร้อมหักรถลงข้างถนน ไทกับหยาเปิดประตูรถลงมาแทบจะพร้อมๆกัน คุณหยา ไทเอ่ยทักแอบดีใจอยู่เงียบๆ แต่หญิงสาวกลับทำเสียงเขียว นึกว่าใครที่ไหน นายนี่เอง ทำไม มัวแต่ฟ้าเหลืองฟ้าเขียวหรือไงถึงได้ขับรถไม่เป็นสับปะรด ไทถามงงๆ คุณพูดถึงเรื่องอะไรของคุณ หยาไม่ตอบ มองหน้าไทอย่างหงุดหงิด แล้วเปิดประตูรถหยิบหนังสือพิมพ์ออกมายื่นให้ไท ชายหนุ่มรับเอามาอ่าน พอเห็นข่าวก็ตกใจเหมือนกัน หยายิ้มเหยียดๆ จะทำอะไรถ้าไม่เป็นการเดือดร้อนคนอื่น ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่ก่อนจะขับรถน่ะ หัดบันยะบันยังซะมั่ง จะได้ไม่มือไม้อ่อนขับรถไม่ได้เรื่องแบบนี้ หยาก้าวฉับๆ ขึ้นรถขับออกไปแต่ยังไม่วายค้อนไท ไทมองตามหยากุมขมับ เป็นเรื่องจนได้ เฮ้อ ชายหนุ่มเบนรถขับกลับตลาดอย่างกุ้มๆ กุ้มทั้งเรื่องของหยาและเฮียต๊ง พอเห็นหนึ่ง ไทก็กวักมือเรียกเล่าเรื่องเฮียต๊งให้ฟัง ฉันก็เคยเห็นเหมือนกันพี่ไท หนึ่งสารภาพ แต่ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร และอีกอย่างมุกดาก็ขอไว้ว่าไม่อยากให้เจ๊หวีรู้เรื่องผู้หญิงคนนี้ เพราะแค่นี้เจ๊หวีก็เศร้าอยู่แล้ว ไทหันไปมอง ก็เห็นเจ๊หวีเศร้าไปจริงๆ งั้นพี่ว่าหนึ่งต้องรีบตามหาตัวเฮียตงให้เจอโดยเร็วที่สุด ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป ผมก็ตั้งใจอย่างนั้นอยู่แล้วพี่ไท บอกตามตรง ฉันไม่อยากเห็นมุกดาเสียใจ เด็กหนุ่มพูดด้วยความรู้สึกจากหัวใจ รู้ตัวว่าแคร์มุกดามาก มากจนไม่อยากเห็นอาหมวยขายกระเพาะปลาเสียใจ ต่อมาไม่นาน เมื่อรายการออกอากาศไป ตลาดแสนรักก็โด่งดังไปทั่ว ดอกแก้วกลายเป็นดาราสาวที่มีภาพพจน์แสนดีติดดินรักชาวบ้าน มาลีที่นั่งมองอยู่ก็ได้แต่สะท้อนใจ ลูกรักคนอื่น แต่ไฉนถึงได้ลืมแม่ตัวเอง ถอนหายใจเฮือก นั่งนับเวลา มันก็เป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่หล่อนไม่ได้เห็นหน้าลูก และลูกก็ไม่ได้มาหา ดอกแก้วปล่อยให้หล่อนเก็บเศษขยะขายหากินไปวันๆ โดยไม่สนใจอะไรเลย ด้วยความคิดถึงและห่วงใยล้นอก มาลีจึงตัดสินใจไปหาดอกแก้วที่คอนโด และรปภ.ก็บอกหล่อนว่า คุณดอกแก้วการบุหนิงไม่อยู่ ไปถ่ายรายการที่ตลาดแสนรักจังหวัดลพบุรี มาลีควักเงินในกระเป๋าออกมานับแล้วก็ตัดสินใจเดี๋ยวนั้น หล่อนจะไปหาลูกให้ได้ ดาราสาวเองก็กำลังลิงโลด รอบๆตัวหล่อนดูสวยงามไปหมด อนาคตที่หวังไว้เข้ามาหาเร็วกว่าที่คิด ตอนนี้หล่อนกลายเป็นนางเอกชื่อดังที่มีภาพพจน์ที่แสนดี เป็นนางเอกนักอนุรักษ์ มีงานละครอยู่ในมือนับสิบเรื่อง โฆษณาอีกหลายตัวที่ติดต่อเข้ามา และขณะนี้ชาวตลาดแสนรักก็กำลังจัดงานเลี้ยงต้อนรับหล่อน ชาวตลาดเฮโลมอบพวงมาลัยดอกไม้ให้ ดาราสาวก็ส่งเสียงเจื้อแจ้วขอบคุณไม่ขาด ฉับพลันดอกแก้วก็เห็นมารีผู้เป็นแม่กำลังแหวกผู้คนเข้ามาพร้อมพวงมาลัยดอกไม้ หญิงสาวหน้าซีดปากสั่น แล้วก็หาโอกาสจูงมือมารีออกมาคุยกันตามลำพัง ไม่รู้ตัวเลยว่าจะตกอยู่ในสายตาของชิดชัยที่เพิ่งจอดรถลงมาดู เพราะเห็นคนที่ตลาดล้นหลาม และชิดชัยก็ได้ยินดอกแก้วคำรามใส่หญิงชราคนหนึ่ง ฉันบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าอย่ามาหาฉัน เนื้อนี่ลากสังขารอะไรมาถึงลพบุรี ชิดชัยได้ยินดอกแก้วเรียกมาลีว่าแม่ก็ตาเหลือก รีบซ่อนตัวเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ แม่คิดถึงช่อแก้ว เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะลูก มาลีพยายามจะจับจะกอดดอกแก้ว แต่ดาราสาวกลับผลักมือมาลีออก จะมาคิดถึงอะไรกันนักหนาตอนนี้ แม่กลับไปเลยนะ แล้วก็อย่าให้ฉันเห็นหน้าอีก เอ้า ถ้าอยากได้เงินก็เอาไป ดอกแก้วรีบควักเงินมายัดให้ แต่มาลีปฏิเสธ แม่ไม่ได้อยากได้ตังค์ แต่แม่คิดถึงลูก แม่ดูในทีวี เห็นลูกรักคนจน สงสารคนแก่ ก็นึกว่าจะรักและคิดถึงแม่บ้าง ดอกแก้วกัดฟันพูดข่มน้ำเสียง นี่แม่ ชีวิตจริงนะไม่ใช่ละคร จะได้มามัวพิลี้พิไลอยู่อย่างนี้ เอาเงินนี่ไปแล้วก็รีบกลับไปซะ ฉันต้องทำงาน แม่คิดถึงดอกแก้ว น้ำเสียงเจือสะอื้น แต่ดอกแก้วกลับลากเสียงยาวอย่างรำคาญ รู้แล้ว เอาไว้ว่างๆฉันจะไปหา กลับไปได้แล้วไป มาลียืนเฉย จนดอกแก้วต้องถลึงตาใส่ บอกให้ไปก็รีบไปสิเร็ว มาลีปาดน้ำตา จำใจต้องเดินกลับไป ดอกแก้วถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ชิดชัยกลับตบมือเสียงดังเดินหัวเราะเข้ามา ยอดเยี่ยม สมกับเป็นดาราเจ้าบทบาทจริงๆ ดอกแก้วหันควับมา ใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม นายชิดชัย ครับ ผมชิดชัย คุณดอกแก้วว่าถ้าผมเอาข่าวนี้ไปขายหนังสือพิมพ์จะได้เงินสักเท่าไหร่ นี่แกอย่าทำอะไรบ้าๆนะ ดาราสาวตวาด รู้ว่าคนอย่างมันไม่ได้แค่ขู่ ไม่ต้องห่วง ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอก ถ้าคุณยอมทำตามข้อเสนอของผม ว่าไงครับคุณดารา ดอกแก้วตอบเสียงสะบัด แกต้องการอะไรก็ว่ามา เรื่องที่ผมเคยขอโปรโมทบริษัทรับเหมาของผมให้ดังยิ่งกว่าใครๆ ดอกแก้วคิดหนัก ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ต้องมาอยู่ใต้อานัตของใคร แต่เมื่อสถานการณ์มันบีบบังคับ ดาราสาวก็จำใจพยักหน้า ก็ได้ แล้วแกก็ห้ามเอาเรื่องของฉันไปพูดเหมือนกัน ชิดชัยพยักหน้ายิ้มยียวน ส่วนดอกแก้วก็เดินไปอย่างอารมณ์เสียที่มีคู่หูโดยไม่ตั้งใจ ปั้นหน้าอยู่ร่วมงานกับชาวตลาดจนเสร็จ คิดแค้นอยู่ในใจ เรื่องอะไรหล่อนจะยอมให้คนอย่างนายชิดชัยมาถือไพ่เหนือกว่า พอกลับกรุงเทพอยู่ในห้องตามลำพัง ดอกแก้วก็หยิบโทรศัพท์ออกมา กดดัดเสียงพูด ข่าวสังคมเหรอคะ ฉันมีข่าวจะมาบอกเกี่ยวกับคุณทศวุฒิลูกชายคุณหญิงนันทนาค่ะ แล้วดอกแก้วก็ให้ข่าวร้ายชิดชัยผ่านทางทศวุฒิว่าได้ผู้รับเหมาไร้น้ำยา งานสร้างศูนย์การค้าที่ลพบุรีถึงไม่เดินสักที แถมยังเสียตังค์ตั้งแต่แปดหลัก แน่นอน คนที่เต้งเหยงคือทศวุฒิกับชิดชัยที่ต่างเสียหายทั้งคู่ เสียหายโดยการจับมือใครดมไม่ได้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าว นอกจากหันมาแว้งกัดกันเอง และท้ายสุดคนรับกรรมก็คือหยา หญิงสาวโดนต่อว่าทั้งจากทศวุฒิและชิดชัยจนหัวหมุนไปหมด ได้แต่ถามตัวเองว่าทำไมถึงได้แต่มีเรื่องไม่รู้จักหยุดจักหย่อน ปวดหัวจนต้องขับรถออกมานอกบ้าน ขับไปเรื่อยๆคิดอะไรเรื่อยเปื่อยแต่ก็คิดไม่ตก จนพลบค่ำถึงได้ขับรถกลับมา เป็นจังหวะเดียวกันกับที่คมย้อนกลับมาเอาเงินที่เหลือกับชิดชัย แต่ผู้รับเหมาก่อสร้างไม่อยู่ คมจึงต้องซัดเซออกมาอย่างเสือลำบาก เขาคิดจะหาเงินประทังชีวิตสักก้อน และคมก็ตัดสินใจเอาไม้มาขวางถนนเพื่อดักปล้นคนโชคร้ายสักราย คนโชคร้ายใครคนนั้นบังเอิญเป็นหยา พอเจอไม้ขวางถนนอยู่ก็ลงมาดู คมฉวยโอกาสนั้นตรงเข้ามาทำร้ายเพื่อแย่งกระเป๋าเงิน หยาต่อสู้อย่างไม่คิดชีวิต ลำพังแค่ทรัพย์สินเงินทอง หล่อนพร้อมจะให้ เพราะถือเป็นแค่สมบัตินอกกาย แต่นี่คนร้ายมันทำท่าหื่นกระหายเต็มทีเมื่อเห็นหล่อน มือหนาใหญ่ของมันพยายามลากหล่อนเข้าไปที่พงหญ้าข้างทาง เพื่อทำมิดีมิร้าย โชคดีที่บังเอิญมีรถคันหนึ่งผ่านมา และเมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้ารถคันนั้นก็จอด พร้อมคนกลุ่มหนึ่งก็เฮกันลงมา คมวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ส่วนหยาหญิงสาวร้องไห้โฮอย่างเสียขวัญ จบจนมีมือแข็งแรงอ้อมมากอด และพอเห็นหน้า เขาก็คว้าตัวหล่อนไปกอดทั่วทั้งตัว คุณหยา ไทยนั่นเอง หยาเองก็กอดตอบไทย เนื้อตัวสั่นด้วยแรงตระหนก ชายหนุ่มเอื้อมมือมากอดปลอบประโลม นึกในใจ นี่ถ้าเขากับชาวตลาดไม่ผ่านมาพอดีหล่อนจะเป็นยังไง คุณไม่เป็นไรแล้ว น้ำเสียงนุ่มนวลกระซิบตรงหู พอดีกับชาวบ้านวิ่งกลับมาหลังจากช่วยกันไปตามคม คนร้ายมันหนีไปแล้ว หยารีบถอนตัวออกจากอ้อมกอดของไทย ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ช่วย ไม่เป็นไรคนบ้านเดียวกัน ยังไงก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว จะใจจืดใจดำปล่อยให้คุณถูกย่ำยีก็คงเป็นไปไม่ได้ ถึงคุณจะใจร้ายกับพวกเราก็ตามทีเถอะ รีบกลับบ้านซะสิ อีกคนบอกด้วยน้ำเสียงไม่เป็นมิตร เดี๋ยวคนร้ายมันย้อนกลับมาแล้วจะยุ่ง หยาหน้าเสีย แต่กระนั้นก็ยกมือไหว้ทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ หยาเดินไป มุกดาก็ตะโกนตามหลัง ก็นี่แหละนะ คนมันใจจืดใจดำถึงได้มีศัตรูรอบตัว ยังไงประคองตัวเองให้ดีแล้วกัน คงไม่รอดสักวันหรอก ไทยเอ็ด มุกดา หยาหน้าซีดพยุงตัวเองเดินกลับไปที่รถ ไทยได้แต่มองตามอย่างเห็นใจ ร่ำร้องบอกตัวเองในใจว่าเป็นห่วงหล่อนที่สุด ทำไมต้องเกิดเหตุการณ์บาดหมางระหว่างเขากับหล่อนด้วย กลับถึงบ้าน หยาก็พยายามทำตัวเป็นปกติที่สุด เพราะกลัวคนที่บ้านจะห่วง ทั้งที่ใจจริงแล้วหล่อนยังขวัญเสียไม่หาย แต่พอกลับไปก็รู้ข่าวจากกำไลว่าเถ้าแก่ไม่สบาย แวะไปดูท่าน เถ้าแก่ก็หลับไปแล้ว หญิงสาวเลยเดินเข้าห้องอาบน้ำชำระร่างกายแล้วเข้านอน จวบจนรุ่งเช้าจึงไปหาเถ้าแก่ใหม่ จัดสรรอะไรให้ท่านก็รับประทานไม่ลง ที่สุดเถ้าแก่ก็เป็นฝ่ายเอ่ยออกมา ป๊าอยากกินข้าวต้ม ไข่เค็มดินสอพอง แกงจืดหน่อไม้สด ไม่งั้นก็ซุปเห็ด อุ๊ย ของพวกนี้ที่ตลาดแสนรักมีเต็มเลยนี่คะ กำไลรีบบอก และเถ้าแก่ก็ว่า อย่าไปซื้อมาให้ป๊ากินหน่อยสิ หยาหน้าแหยลังเล เหตุการณ์เมื่อคืนยังฝังใจหล่อน ชาวตลาดยังจงเกลียดจงชังหล่อนอยู่ ทั้งที่หล่อนก็ซึ้งในน้ำใจของพวกเขาเหล่านั้นไม่น้อย เป็นความประทับใจที่ค่อยๆซึมลึกมาเรื่อยๆทุกๆวัน แต่ชาวบ้านยังคงเกลียดหล่อนฝังจิตฝังใจ แต่เถ้าแก่กลับแปลอาการนิ่งเฉยของหยาไปอีกอย่าง เอาล่ะ หยาไม่ไปก็ได้ ท่านทำเสียงน้อยใจ งั้นกำไลช่วยไปซื้อมาให้ฉันกินทีนะ ไม่ต้องกำไล หยาหันไปบอกเถ้าแก่ เดี๋ยวหยาไปเองค่ะป๊า เถ้าแก่แอบหันไปซ่อนยิ้ม ใจจริงแล้วท่านก็ไม่ได้โกรธเคืองบุตรสาวอะไร เพียงแต่อยากให้หยาได้ใกล้ชิดกับชาวตลาดบ้าง ความสัมพันธ์ดีๆจะได้กลับคืนมา แต่เถ้าแก่คาดผิด เมื่อเห็นหยาเดินเข้าไปในตลาดแสนรัก ชาวบ้านก็ว่า ดูสิ ยังมีน้ำหน้ากล้ามาเดินตลาดอีก เดินก็เดินไปสิ พวกเราไม่ขาย ใครจะทำไม หยาได้ยินเต็มสองหู หน้าชา แต่ความที่เป็นห่วงบิดาทำให้รีบเดินรีบไปยังร้านขายไข่เค็มดินสอพอง ทับทิมปัดมือหยาออกอย่างรังเกียจ ไม่ขาย คงไม่ต้องบอกเหตุผลนะว่าทำไม หยาหน้าเสียอีกรอบ เดินไปทางไหนก็ไม่มีใครขายข้าวของให้ แล้วมุกดาก็เดินส่ายอาดๆเข้ามา คุณนี่หน้าด้านหน้าทนจริงๆเลยนะ คนเขาไม่ขายยังมาเซ้าซี้อยู่ได้ ป๊าฉันไม่สบาย ฉันจะซื้อให้ป๊าขายฉันเถอะ มุกดาเบ้หน้า อ้อนวอนไปสิ เหมือนที่เราเคยอ้อนวอนคุณแล้วคุณก็ปฏิเสธ แต่เราดีกันแล้วไม่ใช่หรอ เมื่อวานพวกเธอยังช่วยฉัน หญิงสาวบอกเสียงอ่อนพยายามคืนดี แต่มุกดากลับเหยียดริมฝีปากออกอย่างดูแคลน ที่ช่วยเพราะมันเป็นเรื่องมนุษยธรรม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นใครเราก็ต้องช่วยอยู่ดี แต่ของซื้อของขายมันเป็นเรื่องของความพอใจ เราไม่พอใจขายเราก็ไม่ขาย กลับไปซะคุณจิรชยา ตลาดแสนรักไม่ต้อนรับคุณ หยาหน้าเสียน้ำตาคลอเดินออกมา เสียใจอย่างที่สุดที่ถูกชาวบ้านเกลียดชังมากขนาดนี้ ไทยเดินสวนเข้ามาพอดีเห็นน้ำตาหญิงสาว มีอะไรกันมุกดา ก็ยายคุณหยาสิพี่ไทย มาตื้อซื้อของพวกเรา อ้างว่าเถ้าแก่ป่วย แต่พวกเราไม่ขายหรอก อยากกินก็ไปซื้อห้างที่กรุงเทพโน่น ทำไมทำกันแบบนี้ ไม่เป็นห่วงเถ้าแก่กันหรือไง ไทยเอ็ด แต่ชาวตลาดต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ห่วง แต่อย่าแกล้งคุณหยา ไทยส่ายหน้าอย่างเอือมๆ ก็ถ้ามัวแต่ตั้งแง่กันอย่างนี้เมื่อไหร่จะเข้าใจกันเสียที ส่วนคุณหยา หญิงสาวยังไม่อยากกลับบ้าน จึงขับรถมาจอดที่ริมน้ำ นั่งร้องไห้เงียบๆ ปู่เทียมเห็นหยาก็เดินกระย่องกระแย่งออกมาจากเรือ หยาหันมาเห็นรีบเช็ดน้ำตา ปู่ไม่ไปขายของเหรอคะ ไม่มีปลาจับปลาไม่ได้ แล้วปู่จะกินอะไร โอ้ยเยอะแยะข้าวผักน้ำพริกเกลือก็มี เรากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ชายชราจับศีรษะหยาโคลงเบาๆ เหมือนกับทุกข์ มีไว้เพื่อเห็น แต่ไม่ได้มีไว้เพื่อเป็น เข้าใจไหม หยาสะอื้นโผล่เข้ามากอดปู่ ปู่ก็กอดหยาอย่างปลอบประโลม ไทยแอบตามมาทันเห็นหยาร้องไห้กับปู่ ไทยอดเศร้าแทนหยาไม่ได้ และเย็นวันนั้นไทยก็รวบรวมชาวตลาดไปเยี่ยมเถ้าแก่ฮง แต่กว่าจะรวบรวมได้ก็เย็นมากโข และหยาก็กลับมาถึงบ้านก่อนเป็นไทย หญิงสาวเดินหน้าซีดเข้ามามือเปล่า พอเถ้าแก่เห็นก็ทัก อ้าวว่าไงหยาไม่ได้ไปที่ตลาดเหรอจ๊ะ ไปแล้วค่ะป๊า แต่พวกเขาไม่ขายของให้หยา ตอบได้แค่นั้นก็วิ่งสะอื้นวิ่งไปกอดเถ้าแก่ หยาขอโทษค่ะป๊า เถ้าแก่หน้าเสียกอดปลอบหยา พึมพำ ป๊าไม่ดีเองหยา ป๊าไม่ดีเองอย่าร้องไห้ ท่านพูดออกมาจากใจ เพราะรู้ว่าต้นเหตุมาจากท่าน ที่หวังจะให้หยาคืนดีกับชาวตลาด แต่ผลที่ได้ลูกสาวกลับเป็นฝ่ายเจ็บช้ำน้ำใจเช่นเคย พอกำไลวิ่งเข้ามาบอกว่าชาวบ้านแสนรักบุกมาเต็มบ้านท่านก็ตกใจ รีบบอกให้ผู้เป็นลูกสาวหลบไปอยู่หลังบ้าน ส่วนตัวเถ้าแก่ก็ฝืนสังขารออกมารับแขก มีอะไรเหรอพวกเรา ถวัลย์เป็นคนตอบพร้อมกับส่งยิ้มมาให้ จะมีอะไรเถ้าแก่ พอรู้ข่าวว่าป่วยก็รีบมาเยี่ยมนะสิ นี่ฉันต้มซุปเห็ดมาให้ด้วยนะ รับรองซดแล้วหายใจคล่อง ว่าแล้วชูปิ่นโตในมือขึ้น แล้วคนอื่นๆก็แย่งกันพูด ฉันก็มีไข่เค็มแล้วก็หน่อไม้สดให้เถ้าแก่ต้มจืดเป็นสมุนไพรแก้หวัดด้วยนะ ฉันก็มีขนมกงกับขนมครก ของฉันส้มตำ น้ำอ้อยหัวเราะคิกคัก เถ้าแก่กินไม่ได้ก็ฝากนางกำไลมัน มุกดาค่อยๆเดินเข้ามา แม่ฝากกระเพาะปลามาให้ด้วยจ้ะ เถ้าแก่หัวเราะร่วนอย่างอารมณ์ดี ค่อยโล่งอกพร่ำบอกขอบใจขอบใจทุกคน แล้วก็เชิญชาวตลาดเข้ามาในบ้าน กำไรเอาเห็ดวุ้นมะพร้าวออกมาให้ทุกคน แต่ละคนเห็นก็แปลกใจกันทั่วหน้า เพราะอร่อยกว่าที่ชาวตลาดทำอีก น้ำอ้อยเป็นฝ่ายถามขึ้น ใครเป็นคนทำเหรอเถ้าแก่ ก็หยาไง เถ้าแก่ตอบอย่างภูมิใจ แต่พอทุกคนได้ยินชื่อหยาก็อึ้งๆ มองหน้าหันมาเป็นเชิงถาม แล้วคุณหยาเอาสูตรมาจากไหน ในเมื่อมันเป็นสูตรเดียวกันกับที่ชาวตลาดทำขายเดี้ย ไทเป็นฝ่ายชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อย จนชาวตลาดหมดความสนใจเรื่องเห็ดวุ้นมะพร้าว ชายหนุ่มจึงเดินออกมาด้านนอกตามหาหยา มาเจอร่างละหงนั่งน้ำตาซึมอยู่หลังบ้าน พอหันมาเห็นไทหยาก็รีบเช็ดน้ำตา ข้างในกำลังสนุกไม่ไปคุยด้วยกันล่ะ เข้าไปทำไม ไม่มีใครอยากเห็นหน้าฉันนักหรอก ทำไมจะไม่อยากเห็น คนที่มีบุญคุณกับเรา หยาหันควับมองไทอย่างไม่เข้าใจ ชายหนุ่มเอ่ยเสียงนุ่ม ขอบคุณนะคุณหยาสำหรับสูตรเห็ดวุ้นน้ำมะพร้าว หยารีบกลบเกลื่อน นายพูดเรื่องอะไรฉันไม่เห็นจะรู้เรื่อง ถึงคุณจะปฏิเสธจนตายผมก็ไม่เชื่อคุณหรอก เพราะอะไรรู้ไหม ไทสบตาหยานิ่ง เพราะผมเชื่อความรู้สึกของตัวเองมากกว่า ความรู้สึกบ้าๆอะไรของนาย ไม่เห็นจะมีเรื่อง หยารีบปฏิเสธ ไทไม่โต้แย้งได้แต่ยิ้มนิดๆ ไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร ผมรับรู้ด้วยหัวใจของผมก็แล้วกันว่ายังมีนางฟ้าที่แสนดีมอบน้ำใจมาให้ หยาเมินมองไปทางอื่นไม่กล้าสบตาไท เพราะกลัวสายตาจะฟ้องความรู้สึกออกมา สองหนุ่มสาวนั่งอยู่เงียบๆอย่างนั้น และไทก็เป็นฝ่ายพูดขึ้นมา ว่าแต่คุณจะไม่ไปเที่ยวตลาดแสนรักหน่อยเหรอ มันรอคุณอยู่ทุกวันเลยนะ